สวัสดีค่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะคะ Enjoy กับพี่บอยจะพาทุกคนมานอนชิลๆริมทะเลค่ะเราจะมานอนรถบ้านกันนะคะ ริมทะเลหัวหินชะอำนะคะ Enjoy อยู่ที่ Away by Aday
ในป้ายอาเด แล้ว โอ้สวยดี อาเด โอ้ข้างในนี้ครับ ว้าวว้าวว้าว เป็นพื้นดิน
ได้ค่ะ
อ๋อ
ลูกค้ารับกี่โมงดีคะ
น่าจะสัก6:30แล้วกันเนาะ
6:30ได้ค่ะ
เย้ เดี๋ยวเราของเก็บก่อน
แล้วก็ในขณะที่พี่บอยกำลังชุลมุนอยู่ Enjoy ได้แอบไปสั่งบาร์บีคิวไว้แล้ว เดี๋ยวเขาจะเอามาเสิร์ฟตอน6 โมงเย็น
ฮะปิ้งย่างใช่ไหม
Yes
Yes
seafood
เฮ้ยซีฟู้ดปิ้งย่างกับรถบ้านห้อง นี่ มีบันไดขึ้นด้วย
นอนได้4-5 คนนะ
โอ้โหเตียงนี้แบบมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียงกับเตียงเล็กด้วย เนี่ยวางไว้นี่ก่อน
เผื่อถ้าตอนกลางคืนหนูกับพี่กดกัน
เฮ้ย
หนูก็จะไปนอนเตียงนี้ ไม่ใช่พี่จะไปนอนเตียงนี้
ได้แล้วแจก็นอนเตียงนี้
พี่จะไปนอนเตียงนี้
นี่เองเธอก็มานอนเตียงนี้พี่ก็นอนเตียงนู้นพี่ตัวใหญ่ไง
พี่จะไปนอนเตียงนี้ พี่นอนเตียงนี้
อ๋อแอร์อยู่เครื่องนี้เลยอ๋อเป็นเครื่องแอร์แบบแอร์บ้านเลยครับไอที่อยากเห็นก็คือห้องน้ำครับห้องน้ำเป็นไงครับ
เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมานอนรถบ้านครับ นี่ห้องน้ำก็มีชักโครกนะครับชักโครกมีที่ฉีดก้นนะครับ
มีค่ะ สบายใจได้
โอ้ค่อยชั่วครับ
ส่วนการกดชักโครกนะครับ ใช้ระบบเท้าเหยียบครับ
อมไหมโอ้ใช่แน่เลย
มา
แล้วก็มีตู้อาบน้ำด้วยครับนี่ครับ
เจ๋งอะ
ใช่ค่ะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่น
โอ้จะเอากระเป๋าเสื้อผ้ามาไว้ในนี้ก็ได้นะ
ฝักบัว ฮะ
จะได้ไม่เกะกะ
เล็กขนาดนี้ยังมีตู้เสื้อผ้าด้วยเหรอครับเนี่ย
แล้วก็จะได้ ใช่ค่ะจะได้หยิบของได้ด้วย
อ๋อโอเค แล้วก็ตรงนั้น ที่ล้างหน้าแปรงฟันของเรา
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ม่าน หน้าต่างข้างบนเก็บของ โอเค
เยี่ยม
เดี๋ยว
โอ้นึกถึงบรรยากาศตอนเย็นแล้วก็อยากให้เย็นไวๆ
<laughs> ตอนนี้ยังร้อนอยู่แดดยังร้อนอยู่
ใช่ค่ะเขาบอกว่าคนนิยมมาตอนช่วงแบบ
ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะครับ
มาเช็คอินตอนแบบเย็นๆหน่อย
เย็นๆนะ นี่มีตู้เย็นด้วยครับ โอ้โหตู้เย็นนี่เย็นเจี๊ยบเลยเป็นน้ำแข็งเลยครับเอ้ยทำน้ำแข็งด้วยครับ มีน้ำให้2ขวด แล้วก็มีไมโครเวฟด้วย แล้วก็ปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟมีหัว USB ให้ด้วยครับเป็น Universal ปลั๊กครับ220 โวลต์ครับ มี2ตัวครับ รีโมทแอร์อ๋อมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งเขาบอกว่าระบบประปาทำงานอัตโนมัติควบคุมด้วยสวิตช์ความจุของถังน้ำคือ130 ลิตร ใช้ไปเลยครับชักโครกใช้น้ำ3 ลิตรต่อการกด1ครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้า ส้วม กดชักโครกได้กี่ครั้ง40 ครั้งดิ
เรานอนคืนหนึ่งเราก็
เราจะเข้าส้วมที40 ครั้งเลยไหม
โหดจัง
<laughs> ถังเก็บของเสียมีความจุ100 ลิตรถ้าใคร อึดุนะครับก็เก็บได้100 ลิตรนะฮะข้อของเสียนะครับกรุณาใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับโอเค พี่โก้
ยกเว้นพี่จะอึดุ
อึดุ เดี๋ยว ออกไปเตรียมเสบียงก่อนไหม
โอ้ดีเห็นด้วย
เราได้มื้ออะไรนะ ตอนค่ำแล้วเป็นชุดซีฟู้ดเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำ
เป็นซีฟู้ด ใช่แต่ว่าโจอยากกินปรูอะปรูอะปร
เราไปซื้อปูชักมาเพิ่มดีกว่า
ู ดีไหม
ที่ชะอำนี่เองใกล้ๆ
โอ้โหแต่ฉันไปกินปิ้งย่างแถวนี้สินะ
เฮ้ยก็ไปนั่งกินตรงนี้ก็ได้เนี่ยนะ
ได้กินตรงนี้ก็ได้
ไอ้ชุดเนี่ย ชุดเบาะตรงเนี้ย นะ
ก็ได้
ส่วนด้านนู้นนะครับด้านนู้นจะเป็นบาร์นะครับปิด3 ทุ่ม
วันนี้เรามาวันธรรมดาอีกไหมคะบาร์เขาก็จะปิดตอน3
ตรงนู้น
ทุ่มแต่ว่าถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เขาจะปิดตอนประมาณ4 ทุ่ม
เดี๋ยวจะพาไปซื้อเสบียงเพิ่มนะครับ
ดีมาก
ที่ที่เราจะไปซื้อเสบียงชื่อว่าอะไรครับ
สะพานปูชัก
มาถึงแล้วครับสะพานปูชักครับ ตรงนี้แหละครับสะพานปูชักที่ขายปูเยอะๆของหาดชะอำ
ปูม้า350 พร้อมนึ่ง400พร้อมนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าเราที่นู่นเราก็สั่งหอยไว้เราจะแต่ปูอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่เอาปูอย่างเดียวเพราะว่าเรามีทะเลอยู่ชุดหนึ่งแล้วอะปูใหญ่450 450โอ้มีกว่า
อันนี้กี่ตัวโลคะ
4 ตัวโลค่ะ
โลนึงค่ะ
ปูเนื้อปูไข่
เนื้อครับ
ค่ะ เนี่ยตัวผู้
คุณครับ
ขอบคุณนะคะ ไปค่ะไปค่ะไปจ่ายตรงนู้นต่อค่ะตอนนี้ขาดเครื่องดื่ม
นี่ครับใส่ตะกร้าครับใส่ตะกร้าครับ ใส่ตะกร้าครับ ใส่ตะกร้าไว้นะอุปกรณ์ปิกนิกครับ อ้าวแช่เย็น อ้าววางตรงนี้ก่อน แช่ตู้เย็น จะพาไปดูส่วนที่เป็นริมชายหาดนะครับ ตรงนี้แบบเล่นน้ำได้ด้วย ริมชายหาดแห่งเดียวของบริเวณนี้
<laughs> สีนะ
สำรวจทะเลก่อนเลยว่าน้ำใสเท่าบางแสนไหม
กลาง โอ้ใช่บางแสนฤดูนี้คือน้ำใสนี่ก็ใสเหมือนกันนะ
<laughs> เฮ้ยหัวหินก็ใสว่ะ
ใช่ คือตอนนี้ไม่มีแดดนะ
อุ้ย
ก็ยังใสเลยอ่ะ ว้าว โอ้
<laughs> มันมาทีมันมาสู้เลย
ชมน้ำหน้า
เฮ้ยเขาเอาอาหารมาให้แล้ว นี่ก็เตาไฟนะครับ
ใช่ค่ะและเมื่อกี้เขาเรา
เป็นซีฟู้ดชุดเล็กนะครับที่เราจองไว้ 599 บาทครับ
บรรยากาศตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ นั่นเนาะ ตอนนี้เราก็จะกำลังเซตปิ้งย่างของเรานะครับนี่
ดินเนอร์กับแฟน
เริ่มย่างอะไรก่อนดีครับ
ย่างเท้าไปทางนี้ก่อน
<laughs> ย่าง
บาร์บีคิวเซตเล็กนะ
อันนี้เซตเล็กนะ ก็คือจะมีหมูกับไก่นะ อย่างละไม้
บาร์บีคิวสองไม
บาร์บี้คิว
ไม่ได้กินขนมปัง
นี่ไง
ไม่กินอะไร
สดชื่น ห้องน้ำก็ไม่แคบอย่างที่คิดนะ แบบว่าหมุนตัวได้แต่ว่าเป็นไงบ้างสะเทือนไหม
ใช่
<laughs> รู้สึกสะเทือนนะคันรถ
ใช่
โอ้
แต่หนูอาบไม่สะเทือนนะแต่ตอนพี่อาบคือสะเทือนไปทั้งคันอะ
<laughs> โหนี่ผ้าห่มเหรอครับอุ้ยเป็นผ้านวมนี่โอ้ใช้ได้ นุ่มอยู่นะ
พี่จะห่มผ้านวมหรือจะห่มผ้านวม
นุ่มก็ได้
อะ
นวมก็ได้
และบรรยากาศตอนเช้านะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ตื่นขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นมากๆครับ สวยริมทะเลเลยฮะ และนี่ก็คือชุดอาหารเช้าของที่พักนะครับเขาจะมาเสิร์ฟให้ที่ห้องตามเวลาที่เรานัดไว้นะฮะก็มีข้าวต้มกระดูกหมูปาท่องโก๋ขนมปังปิ้งนะฮะ
มันสะท้อนแสงไปที่พื้นทรายอ่ะ เป็นคำว่า away เหมือนกัน
นี้เราก็ต้องเช็คเอาท์กันแล้วนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อไปนะครับ ที่ Facebook Away by Aday นะครับ ราคาห้องพักเนี่ย ถ้าวันธรรมดา 2,500 ถ้าแบบว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณ 3,000 ครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ